อะ จะไปไหน จะไปไหน ตามไม่ได้ จะไปไหน ต้องแอะเอาไว้ก่อน จะไปไหนคะ ฮะ หนูจะไปไหน ตามอ่ะ ตาม จะตามเขาอย่างเดียวเลย ตัวเองเดินไม่ได้อ่ะ จะตามเขาอย่างเดียวเลย ตามไม่ได้ ตามไม่ได้ลูก อยู่กับหม่าม้านี่แหละ หม่าม้าไม่มีเพื่อนอยู่นะคะ เสียงป๊าป๊ามาละ เสียงป๊าป๊ามาละ ได้ยินเสียงป๊าป๊า โอ้ โอ้ อยากจะไปด้วย หนูคิดว่าป๊าป๊ากลับมารับหนูเหรอ ฮะ อยากจะไปกับป๊าป๊าค่ะ ร้องตามป๊าป๊า ป๊าป๊าพาออสการ์ไปวิ่งกับซาเล้งค่ะ กับรถซาเล้ง ได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์ ป๊าป๊ากลับมา ไปไม่ได้ลูก หนูไปไม่ได้ เดี๋ยวตอนเย็นหม่าม้าพาไปเดินนะคะ หนูเดินกับหม่าม้าตอนเย็นก็พอ โอเคนะ โอ้ ไม่ต้องไปลูก หืม ป๊าป๊าเอาออสการ์ไปตัวเดียว ไม่ต้องตาม ไม่ต้องตาม ไม่ต้องตามนะ ไม่ต้องตามลูก ไม่ต้องตามนะคะ หนูอยากนั่งรถซาเล้งเหรอ ฮะ หนูอยากนั่งรถซาเล้ง ไปไม่ได้ ฮะ ป๊าป๊าพาออสการ์ไปวิ่งลูก ป๊าป๊าพาออสการ์ไปวิ่ง เดี๋ยวเขาก็มา โอเคไหม ไม่ต้องไปนะคะ มาหาหม่าม้ามาลูกมา คนเก่งเนาะ อยู่กับหม่าม้าก็ได้นะคะ เดี๋ยวตอนเย็นหม่าม้าพาหนูไปวิ่งนะคะ ฮะ ตอนเย็นหม่าม้าจะพาหนูไปวิ่งลูก หนูไปกับเขาไม่ได้ ให้เขาไปวิ่งกัน หืม ป๊าป๊าพาออสการ์ไปวิ่ง หนูไปเดินแป๊บเดียวเดี๋ยวหนูก็เหนื่อย เขาวิ่งกันไว หมามันก็เยอะอะลูกแถวนั้นน่ะในป่ามัน พาออสการ์ไปวิ่งในสวนมันในป่ามันค่ะ ของเพื่อนบ้านไปทางนี้ ชูชิเห็นออสการ์ใส่ปลอกคอน้องก็รู้แล้วค่ะว่าป๊าป๊าจะพาไป นั่น ไปแล้วเขาไปกันแล้วลูก เห็นไหม เห็นไหม ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงไหม หนูจะไปกับเขายังไง ฮะ รถซาเล้งมันก็แคบๆลูก หนูจะไปยังไง อ่ะ ไม่ไปนะคะ ไม่ไป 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 ดอลล่าร์ก็ไม่ได้ไปเนี่ย เห็นไหมลูก ดอลล่าร์เขาก็ดื้อ ป๊าป๊าก็ไม่เอาไปด้วย ป๊าป๊าเอาออสการ์ไปตัวเดียว ป๊าป๊าดูไม่ทั่วถึง ไปไม่ได้ ทำไมป๊าป๊าไม่เอาหนูไปด้วย ฮะ ทำไมป๊าป๊าไม่เอาหนูไปด้วย หนูก็อยากไปเดิน นอนรอลูก นอนรอป๊าป๊านะคะ คนเก่งนะ คนเก่งนะคะ คนเก่ง แค่นี้หนูก็เหนื่อยแล้วลูก หนูจะไปเดินกับเขาได้ยังไง ฮะ ออสการ์ต้องวิ่งลูก ออสการ์อ้วน ออสการ์อ้วน ออสการ์เขาต้องวิ่งตามรถซาเล้ง เขาไปออกกำลังกาย ถ้าหนูไปหนูก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา หนูเดินแวะนู่นแวะนี่ ไปไม่ได้ลูก หนูต้องอยู่กับมาม่า เดี๋ยวตอนเย็นมาม่าพาเดิน โอเคนะคะ อาคีดื้ออดไป <laughs> อาคีดื้ออดไป ป๊าป๊าเอาออสการ์ไปตัวเดียว ดอลล่าร์ก็ไม่ให้เอาไปค่ะ ดอลล่าร์กับออสการ์อยู่ด้วยกันไม่ได้ พากันวิ่งไปทั่ว ต้องเอาไปแค่ตัวเดียว ถึงจะดูแลได้ค่ะ สองตัวดูแลไม่ได้ ดอลลาร์ ยิ่งดอลลาร์ยิ่งดื้อค่ะ น้องไว เดี๋ยวเอาน้องไป เดี๋ยวน้องวิ่งหนีไปที่อื่น เดี๋ยวจะหลง หลงหาทางกลับบ้านไม่ได้อีก ตามหายุ่งวุ่นวายอีกค่ะ โอเคเนาะ